เอาละฮะตอนนี้สายถล่มทลายมากเลยนะครับแต่ว่ารายการของเราก็มาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะฮะต่อกันเลยครับไม่ให้เสียเวลาสายที่ห้าครับคุณสมศีลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้นี่แฟนรายการประจำนะครับคุณหมอ
ค่ะ
เหรอครับครับยินดีครับ
ครับ สบายดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
สบายดีค่ะอ่ะอยากรู้ว่าท่าอะไรใช่ไหมขอวันเดือนปีเกิดหน่อยครับ
เกิดวันที่ห้ามิถุนาสองสี่เก้าเก้าค่ะ
ห้ามิถุนาสองสี่เก้าเก้า
ค่ะ
อืม
อันธพาลคลองเมืองรุ่นนั้นโอ้โหนี่แดงใบเล่กำลังฮิตเลย
<laughs> นะครับ
ทันแน่นอนใช่ไหม <laughs>
ครับคนเดือนมิถุนายนนะฮะ
อืม
ค่ะ
อาจะเกิดปฏิสนธิจริงๆอยู่ประมาณสิงหาต่อกันยานะครับเป็นเป็นหน้ามรสุม
ค่ะ
หน้ามรสุมลม
แล้ว นะครับและเริ่มมีน้ำจากมาแล้วอ่าก็มีลมบวกน้ำแต่ลมนี่เกือบ
ฝน มีนะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเป็นลมเยอะอะนะครับแล้วก็
ค่ะ
ลมเยอะ
เป็นลมสัตตกะวาตะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม จะมี
เสียดเหรอที่คุณหมอบอกใช่ไหม
อาจจะมีเสียดเสียด
เสียด
อาการเสียดเสียด
เจ็บเสียดได้นะครับหายใจไม่อิ่ม
เป็นเป็นไหมครับเป็นไหม
เป็นค่ะเป็นกรดไหลย้อนอยู่ค่ะ
เป็นเลยใช่ไหม
นะครับและยิ่งในตอนธาตุเกิดเนี่ยนะครับจะมีช่วงที่ตรงกับธาตุไฟด้วยนะครับนะถึงแม้จะมีอิทธิพลน้อยกว่าแต่ไฟบวกลมเนี่ยมักจะทำให้เกิดเรื่องเสมอนะ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย
เรื่องอะไรบ้างอะคุณหมอ
เอาก็คือมันจะทำให้ลมมันแบบเยอะไง
เยอะ
นะฮะสักนิดนึง
อ๋อจูจุกเสียดแน่นอึดอัดบางทีมันรำคาญนะคุณหมอเนาะ
อ่าใช่
เดือด
ใช่แล้วบางทีเสียดมันเสียดเยอะมากเลยนะบางบางคนนี่คิดว่าตัวเองเป็นแบบเหมือนกับเฮ้ยหัวใจจะขาดเลือดเจ็บเป็น
แน่นท้องเป็นประจำเลยค่ะ
คือเหมือนมันเจ็บ
โอ้
กล้ามเนื้อตายหรือเปล่า
แปลบๆที่หัวใจ
โอ้ยคุณหมอสาธุเนี่ยคุณหมอพูด
อืม ซึ่งพวกนี้
เป็นเลย
เป็นเลย
วิธีแก้ถ้าเกิดอาการเนี่ยนะการนวดจับเส้นแบบแผนไทยเนี่ยสุดยอดจะแก้ได้เลยนะครับนะฮะ
เหมือนตาเห็น อ่ะ คือไล่ลมออกจาก
นวดแผนไทย
สอง
ร่างกายเหรอคะ
สองอ่าไล่ลมออกจากร่างกายนะครับสอง
ค่ะ
อืม
แล้วทานอาหารล่ะคะ
ก็คือว่า อาหารเนี่ย
อาหาร
อาหารต้อง
ที่ต้องระวังคืออย่าให้ท้องอืดอันนี้เป็นปัญหาที่จะกระตุ้นให้อาการต่างๆเกิดขึ้น
ค่ะ
งด
ฉะนั้นต้องต้องไงทาน
ดังนั้น หนึ่งก็คือว่าต้องนะระวังอาหารมัน
งด งดแก๊สอาหารที่เป็นแก๊สแก๊สลดด้วยใช่ไหม
สังเกตว่า มัน
โซดา
นะเอ่อน้ำน้ำอารมณ์เนี่ยก็ตัวตัว
อารมณ์ กระตุ้นเลยใช่ไหม
ตัวเป็นปัญหาเลย
ไม่ชอบน้ำอัดลมอยู่แล้วค่ะ
สองก็คือพวกถั่วแทะ
ถั่ว
ถั่ว
ไม่ชอบน้ำอัดลมอยู่
เออ
อ๋อ
แล้ว
ถั่วถั่วลิสงอ่ะบางทีกินแล้วแบบแก๊สเยอะไง
ถั่วลิสง ใช่ใช่มันหมักหมมนะฮะ
นะครับนะนะครับแล้วก็ หลังอาหารถ้ารู้สึกจะมีลมเนี่ยน้ำอันหนึ่งที่ควรจะกินหลังอาหารน้ำตะไคร้
น้ำตะไคร้
มันจะขับลม
ขับลม
นะครับนะฮะหรือถ้าเกิดโรคลมเยอะจริงๆเนี่ยโดยเฉพาะ
ขมิ้นชันได้ไหมคุณหมอ
ขมิ้นชันก็ได้เพราะว่ามันมีรสร้อนไง
ขมิ้นชันจริงๆขมิ้น
ขมิ้นชัน
นะ
ชันกินตลอดดีนะ
มีมีบางคนทาน
นะครับ
ต้องทานอาหารรสเผ็ดร้อนใช่ไหมคะคุณหมอ
ขมิ้นชัน
เผ็ดร้อนนี่งดไหมฮะ
รสร้อนดีแต่รสเผ็ดไม่ได้รสเผ็ดคืออย่างพริก
รสร้อนดี
อ๋อ
ป่นรส
อ่ะ
พริกป่น
ร้อนคือพริกไทย
ขิงขิงพริกไทย
อ่าขิงพริกไทยตะไคร้เนี่ยก็รสร้อนนะ
อ่ะ
ขับลม
คือ
อ๋อ
นะ
ร้อนร้อนร้อน
ต้มยำ
อืม
ได้ ใช่ไหมฮะ
นะร้อนได้แต่
อย่าเผ็ด
แต่แต่อย่าเผ็ดประเภทเผ็ดก็คือพวกพริกป่น
อย่าเผ็ด นะ พริกป่นนะ
แต่พริกไทยนี่คือเป็นเป็นรสร้อนทานได้
รสร้อน นะครับนะหรือพวกถ้าเกิดเป็นอีกอันหนึ่งที่จะเยี่ยมมากก็คือให้พกติดตัวเป็นประจำคือยาหอม
เออ ยาหอม
นะโดยเฉพาะถ้าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับลมในช่องในเกี่ยวกับหัวใจเนี่ย
ครับ
ควรจะมียาหอมติดตัวไว้เลยนะเมื่อเกิดเริ่มจะมีลมขึ้นมาเนี่ยกินทันทีแต่ลมก็มีอยู่สองพวกหนึ่งคือ
อืม เริ่มจุกเริ่มเสียดใช่ไหม
ยาหอมประเภทยาหอมร้อนกับยาหอมรสไปทางรสสุขุมหรือรสเย็น ควรจะเป็นอะไรที่เป็นรสสุขุมซึ่งพวกนี้มักจะ
อืม
เขาจะเขียนไว้ที่
เป็น
เป็น
ซองหรือที่ขวดเลยป่ะคะหมอ
เดี๋ยวนี้มันจะเป็นแบบแคปซูลก็มีใช่ไหมเนี่ย
อ่าอ่า ก็มีก็มีซึ่งถ้าเกิดดูองค์ประกอบเป็นมันก็จะพอบอกได้นะ
อืม
แต่แต่ถ้า
ฮะ
อืม
จะทานดีที่สุดคือแบบผงชงด้วยน้ำ
อืม
อืมอืมอืม
จะ ดีไหมคะ
กินทุกอย่างที่
อ่าก็
แต่จะดูจะดูสูงวัยไปนิดนึงนะคะ
คุณหมอพูดอะค่ะ
<laughs> แต่ดีนะนั่นจริงๆนะสำหรับคนโรคลมดีมาก
มะระมะระต้มมะระต้มแกงมะระอะไรอย่างงี้ทานได้ไหม
มะระมันจะไปลดธาตุไฟมากกว่าอาจจะต้องดูคือเนี่ยมันความสำคัญของ
เย็น
body analysis ที่หมอทำมันก็เลยสำคัญว่าเฮ้ยแล้วธาตุไฟมันมันต้องต้องดูว่าณปัจจุบันนี่คือธาตุเกิดนะ
เชื่อมโยงกันใช่ไหม ธาตุเกิดธาตุเกิด
นะพอดีอายุมันผ่านไปเนี่ยบางทีบางอย่างเพิ่มบางอย่างลดอีก
คือใช้ร่างกายไปเยอะแล้ว
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยธาตุลมกำเริบเพราะธาตุไฟมันหย่อนก็ได้
อืม
ค่ะ
อ่า
หรือบางคนธาตุลมกำเริบเพราะธาตุไฟมันมันแรงก็ได้ซึ่ง
อ๋อ
ค่ะ
ตรงนี้บางทีเราไปดูจากไอ้ตัวนั้นเราจะเห็นว่าธาตุน้ำในตัวอาจจะน้อยลงผิดปกติอะไร
อ๋ออันนี้คุณ
ของแบบของสอง
คุณสมศิลป์เข้าใจใช่ไหม
อืมอืม
ก็คือว่าอันนี้คือธาตุเกิดไงแต่ว่าเราใช้ร่างกายมาเนี่ย
ใช่ค่ะเข้าใจ
อืม
ห้าสิบกว่าปีแล้วเนี่ยเนาะอาจจะแบบว่า
อ่าไลฟ์สไตล์ต่างกันอย่างเงี้ย
ธาตุปัจจุบันอาจจะเปลี่ยนหรือว่าแปลไปแล้ว
ใช่กำเริบหย่อนพิการอะไร
ก็ต้องมาดูอีกทีนึง
แต่ไม่ชอบทานอย่างคุณหมอว่าน้ำอัดลมน้ำเย็นไม่ค่อยชอบทานค่ะ
ก็ต้องมาว่ากันอีก อ่านั้นต้องระวังนั้นต้องระวังเพราะไม่เหมาะเลยนะครับนะฮะ
ค่ะ น้ำน้ำเย็นนี่เป็นข้อห้ามอะไรไหมคะหมอ
ค่ะ
อืม
น้ำเย็นใช่ไหมฮะจริงๆน้ำเย็นเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ว่าคนที่เป็นโรคลมเนี่ย
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า เอางี้
นะอะไรที่เป็นกลางๆดีที่สุดคือไม่ร้อนจัดไม่เย็นจัด
ครับ
ไม่เย็นจัด
นะครับนะ
อืม
ค่ะ
อุ่นๆเนี่ยจะดีกว่านะ
อ่าไม่เป็นไรนะฮะอ่าคุณสมศิลป์
น้ำขิงก็ทานอยู่ค่ะ
น้ำขิง
ยินดีครับ
ขิงที่ต้ม
ดีดี
ผม
ทานก่อนนอนอยู่
ดีเป็นคนรัก
ฮะ
แล้ว
นะ
สุขภาพเป็นคนรักสุขภาพอยู่แล้วนะขอให้
ครับผม
ค่ะ
สุขภาพดีๆขึ้นถ้าเกิด
แต่มันก็ยังอืดท้องอยู่เป็นประจำค่ะ
ครับแต่หลังก็ถึงบอกว่าหลังอาหารควรจะมีอะไรที่เป็นรสร้อนเป็นพวกน้ำตะไคร้หรืออะไรเนี่ยน้ำขิงเนี่ยเป็นประจำ
น้ำตะไคร้ น้ำขิง
จิบจิบ
แต่ถ้าถ้าบางคนมันเป็นเยอะก็ต้องเป็นสมุนไพรละอันนี้ก็ต้องว่ากันด้วยเรื่องยาหอมไง
อ่า
มันถึงจะดี
อืม
โอเค
นะครับอืม
ค่ะนะคะค่ะ
ถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวไปหาคุณหมอได้นะที่คลินิกนะอยู่แถวบางนาซอยเท่าไหร่นะ
ค่ะ
สามสิบหก
ซอยสามสิบหกครับ
สามสิบหกไปถามหาคุณหมอได้เลยนะฮะขอบคุณมากนะครับ
นครปฐมแป๊บเดียวสวัสดีค่
ค่ะ
อ่านี่อันนี้ก็
ะ
ครับยินดีครับ
เป็นเบอร์โทรศัพท์ที่คลินิกของคุณหมอนะฮะก็อยากไปเจอคุณหมอก็โทรไปนัดได้นะฮะ
ค่ะ
อ่ะมาต่อกันสายที่หกครับสายสุดท้ายกันแล้วกันเนอะ จิ๋วจ่อยาวมาก
คุณชนนิสา
สวัสดีฮะคุณชนนิสา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีฮะโทรจากที่ไหนครับ
จากอำนาจเจริญค่ะ
อำนาจเจริญอ้าว
อืมครับ
อำนาจเจริญโอ้ไกล
วันเดือนปีเกิดมาเลยไม่รอช้า
อ่ะ เกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
สิบเอ็ดเอ้ย วันที่ห้าพยค่ะ
โอ้ไม่ตกใจกับตัวเองด้วย
ปีอะไรครับผม
สองสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดค่ะ
ห้า
สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
วันที่
ห้า พฤศจิกายนใช่ไหมคะ
ห้านะตกลงเป็นวันที่ห้านะครับ
ห้า
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ห้าพฤศจิกายน
อ้าวคนเดือนพฤศจินะครับมักจะไปปฏิสนธิเนี่ยจริงๆแล้วอยู่ที่เดือนประมาณกุมมกรากุมภาก็ดินน้ำนะครับนะฮะอันนึงที่ต้องระวังนะครับน้ำหนักตัวนะฮะตอนที่อายุมากขึ้นนะครับแล้วก็
มกรากุมภา ครับ น้ำหนักตัว
อืม
เกี่ยวกับเรื่องระบบลำไส้นะ หรือว่าพวกเสมหะก็เกี่ยวกับปอดเนี่ยมักจะเป็นปัญหาได้ติดอาจจะมี
อืม เขื่อนเป็นคนแบบว่าเรียกระคายคอบ่อยไหมฮะ
อะไรอย่างนั้นนะครับนะฮะ
ไอเสมหะกับคือมีเหมือนเสลดพันคอเป็นประจำไหมตื่นมาเป็นไหมฮะ
มีค่ะมี
เนอะเหมือนผมเนี่ยผมก็เป็นนะเป็นอย่างนั้น
นะ อืมเพราะพวกธาตุน้ำจะมีอย่างเงี้ยนะครับโดยเฉพาะเขาเรียกการละสมุฏฐานก็คือตอนเช้าเนี่ยธาตุน้ำมันจะเยอะเป็นพิเศษก็ตื่นตื่นเช้าก็กระแอมก็ไอ
ใช่ใช่
<coughs> อะไรเงี้ย
อ่
ฉะนั้นกินน้ำ
นะครับ
า
อุ่นดีไหมฮะคุณหมอ
น้ำอุ่นผสมมะนาวนิดหนึ่งนะรสเปรี้ยวจะช่วยทำให้ตัวระบบน้ำเนี่ยดีขึ้น
น้ำ เออ น้ำอุ่นผสมมะนาว
นะครับนะฮะระวังเค็มระวังหวานมันนะครับนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นเยอะๆไม่ได้ control บางทีบางคนอาจจะเป็นเบาหวานได้เหมือนกันก็ก็อันนี้ก็เป็นเป็นจุดอ่อนทางสุขภาพแล้วกันนะไม่ได้บอกว่าต้องเป็นแต่ให้
อืม
อ่า
ระวังนะครับ
อันนี้ก็คือหลีกเลี่ยงอาหารประเภทหวานมัน
มัน
ปิ้งย่าง
เค็ม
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 อืม
นะฮะฉะนั้นอาหารอาหารที่เหมาะกับคุณ
หวานมันนี่กินประจำ
เอ่อต้องเป็นอะไรฮะคุณหมอ
ครับผมรสเปรี้ยวไง
รสเปรี้ยวนะ
รสเปรี้ยวยำอะไรเงี้ยนะ
เปรี้ยวยำเผ็ดเผ็ดนี่
นะฮะนะครับ เผ็ดเผ็ดได้ไม่ห้ามครับนะฮะครับผมนะ
ไม่ไม่ห้าม นะฮะ ได้อยู่
อืมนะแล้วก็อีกทีก็อบสมุนไพรครับนะ
ค่ะ
อ
สำหรับคนธาตุน้ำก็ยัง recommend ว่า
ืม
ให้อบสมุนไพร
อืมทำประจำก็จะช่วยให้สุขภาพดีนะครับ
นะคะ ค่ะ
โอเคนะขอบคุณมากนะ
เอาละค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อ่าอย่าลืมนะว่าเป็นคนธาตุดินกับธาตุน้ำผสมกันนะอีกหนึ่งสายฮะคุณไพบูลย์สวัสดีครับ
ครับ
คุณไพบูลย์
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจากที่ไหนครับ
ครับผม
อยุธยาค่ะ
ครับผม
อยุธยาคุณไพบูลย์อ่า วันเดือนปีเกิดฮะ
สี่มีนาสองห้าศูนย์เก้าค่ะ
สี่มีนาสองห้าศูนย์เก้าอยากรู้ว่าเป็นธาตุอะไรสี่มีนาถ้าย้อนกลับไปก็น่าจะประมาณเดือนสิงหาปะ ถ้าเพราะว่าถ้านับตั้งแต่ปฏิสนธิเก้าเดือนก็น่าสิงหากันยา
ครับพวกพฤษภาประมาณนั้น
พฤษภาอ๋อย้อนกลับไป
เนี่ยฮะอ่านะครับ
ธาตุอะไรคะ
พฤษภา ธาตุไฟ สัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะมีลมนิดหน่อยแล้วธาตุไฟเป็นไฟกำเดานะครับแต่
ก็คือเป็นธาตุไฟเป็นหลัก
ค่ะ
ธาตุไฟเนี่ยเป็นไฟที่ไม่ได้อยู่ในระบบย่อยแต่เป็นไฟที่อยู่ในในตัวบางทีเนี่ยเลือดจะข้นบางทีอาจจะมีปัญหาเรื่องของลมพิษได้ง่ายนะครับ
มีลม
ครับ
อืม
นะแล้วก็
ค่ะ
เป็นอยู่ไหมคะ
บางทีจะรู้สึกเหมือนกับขั้นเนื้อขั้นตัวเหมือนจะเป็นไข้อะแต่ว่าไม่มีไม่มีสาเหตุเหมือนแบบมันร้อนร้อนร้อนเออลุมๆเผาๆอย่างเงี้ยมีไหมฮะ
เหมือนอาการแบบลุมๆใช่ไหม
อ่ามีไหมคะ
อืมไม่ไม่ค่อยมีแต่เวลาทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยเหมือนจะคันๆกระดูกอะไร
อืม มันจะคันๆเออพวกกลุ่มก้ลุ่มอักเสบลมพิษอะไรเงี้ยก็จะจะ
โอ ยเป็นโรคเดียวกันเลยเนี่ย
อืม
อยู่ในกลุ่มนี้
เป็นน้องเราแค่ไม่กี่เดือนเอง <laughs> เป็นโรคเดียวกับพี่สองเลยค่ะตอนนี้เหมือนกันเนี่ยคันผื่นขึ้น
<laughs> นะครับ อืมอืมนะฮะก็เป็นไปได้
เออ
อ่าครับ
คุณคุณหมอคะแล้วมีปัญหาว่าผอมอะอยากอยากทานอาหารที่มันมัน
เอะ
อ๋อ
เออคือ
ถูกกับ
ครับเข้าใจ
กับธาตุแล้วให้ให้น้ำหนักเพิ่มอะ
เอ่อน้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
น้ำหนักหกสิบเจ็ดค่ะส่วนสูง
ครับ
หกสิบเจ็ดก็เยอะแล้วนะ
ครับส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบเก้าค่ะ
ร้อยเจ็ดสิบเก้าโอ้
ร้อยเจ็ดสิบเก้า
โอ
โห
้
ก็ไม่แปลกใจเพราะว่าเดือน
สูงมาก
โห
เกิดเนี่ยเห็นว่าเนี่ยนะฮะตรงนี้เนี่ยมีธาตุดินอยู่ทำให้กระดูกค่อนข้างค่อนข้างจะเป็นโครงใหญ่นะครับแต่ว่า
คุณ คุณไพบูลย์เป็นนักบาสเกตบอลหรือเปล่าคะเนี่ย
อืมและมีธาตุน้ำนิดหน่อยแต่ว่าสำคัญก็คือว่าอะไรพอธาตุไฟอ่ะเมตาบอลิซึมสูงเนี่ยกินยังไงมันก็
อืม ย่อยง่าย
มันก็จะอะไร burn ค่อนข้างจะเยอะนะครับนะ
ก็คือ
อ๋อ
จาก
อ๋อ
เบิร์น
จากประสบการณ์
อืม
เดินดี
ที่ลักษณะคล้ายๆพี่สองนะพี่สองขอ
อืม อืม
แซงหมอเดาไปเลยว่าพออายุเพิ่มขึ้นอีกสักพักหนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มอ้วนแล้ว
ครับ อืม ก็ถ้าถ้า
เมตาบอลิซึมมาเริ่มทำงาน
ธาตุไฟมันอาจจะเริ่มลดลงนิดหน่อย
ลดลง
อืมอืม
แต่ว่าถ้าเทียบกับโดยคนเฉลี่ยเนี่ยเราจะไม่ค่อยอ้วนได้ง่ายนะครับ
ครับ ก็คือเป็นคนที่กินอะไร
นะ
สูง
ก็ไม่ค่อยอ้วนหรอกเพราะเผาผลาญ
ถ้าถ้างั้นผมแนะนำว่าอาจจะบำรุงอะไรที่เป็นเป็นธาตุดินสักนิดหนึ่ง
อะไร
อะไร
นะฮะ
บ้างฮะ
ดีคะอะไรดี
พอดีเนี่ยถ้าธาตุดินเนี่ยพวกหวานมันใช่ไหมฮะแต่ว่ามันก็จะขัดกับธาตุไฟหน่อยไม่ทราบว่าเรื่องของอาการอะไรนะปากแห้งปากแห้งคอแห้งเนี่ยมีเยอะไหม
ครับ
เป็นบ้างค่ะ
เป็นบ้าง
เออเออคือคือเนี่ยมันก็เป็นเทคนิคอีกเหมือนกันถ้าเราทำ body analysis เราจะรู้ว่าตอนนี้น้ำมันมันพร่องไปหรือเปล่าเพราะคนที่ธาตุไฟเยอะๆบางทีน้ำมันจะ
พร่อง
อืม
แห้งๆก่อนที่จะไปทำอะไรกับเขาเนี่ยเราต้องเพิ่มธาตุน้ำขึ้นมาก่อนอาจจะต้องบอกคุณกินอาหารรสเปรี้ยวก่อนนะบำรุงน้ำขึ้นมาถ้าบางทีขาดน้ำเยอะบางทีหมอต้องให้วิตามินทางน้ำเกลือ
อืม
อืม
เพื่อที่จะช่วย
อ่าแล้วอย่างคุณไพบูลย์นี่ควรควรจะจะทานอะไรดีฮะ
นะ เอ่อพอสมมติเราสมดุลธาตุน้ำดีขึ้นแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องมาเน้นอะไรที่มันเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตพวกคาร์โบไฮเดรตจะบำรุงธาตุดินได้ดีนะฮะน้ำหนักมันก็จะขึ้น
อ่า ครับ
พวกเอ่อเอ่อข้าวโอเคแน่นอนทานอยู่แล้วแต่พวกขนมปังเค้ก
มานะครับอืม นะครับ นะครับ อืม ฮะ
อืม
ทานให้บ่อยกว่าเดิมหน่อยได้ไหมคะหรือว่า
แต่เค้กมันจะมันจะหวานไปหรือเปล่า
เอ่อ คือคืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยต้องระวังว่าถ้าเกิดเราเราอัดอะไรที่เป็นหวานมันเข้าไปเนี่ยธาตุไฟมันจะกำเริบมันต้องกำกับให้ได้ไงตรงนี้มัน
มากเกินไป
อืม
อ๋อ
เป็นเทคนิคว่าบางทีเราจะต้องสมมุติเราเพิ่มอาหารอาจจะต้องมีน้ำกระสายยาอะไรที่มันเอ่อเป็นแก้
อืมอืม
เบรก
ธาตุไฟที่มันจะเกินขึ้นมาให้มัน
เบรกกัน
balance กันด้วยนี่มันเป็นเทคนิคทางการใช้สมุนไพรแล้ว
อ่า
ก็เป็นน้ำ
อืม
นะครับ
พวกน้ำเย็นๆหน่อยพวก
อ่าแต่อีกอันหนึ่งที่ผมคิดว่าแนะนำได้ก็คือการออกกำลังกายอาจจะมี
ใบเตยน้ำใบเตย
weight training ช่วยนิดนึงเพราะ weight training จะทำให้เรื่องของธาตุดินหรือกล้ามเนื้อเนี่ยมันมันมัน develop มันก็จะทำให้หุ่น
ค่ะ
firm แล้วก็ดูตัวหนาขึ้นนะครับ
เอาละค่ะนะค่ะคุณไพบูลย์ลองดูนะคะขอบคุณมากที่โทร
อืม อ่ะ ครับผม
ค่ะ
มาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหวันนี้สายเยอะมากเวลาหมดแล้วนะฮะพี่สอง
ครับผม นะ
ค่ะใช่
ครับอ่า
เอาอยากให้คุณหมอพูดโดยรวม
อ่ะฝากไว้
ครับผม
ปิดท้ายให้เรานิดนึง
แล้วกัน
ครับ
ครับ
ฝากไว้ในการดูแลสุขภาพค่ะ
ครับนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะให้มองว่าเรื่องของภูมิปัญญาไทยต่างๆเนี่ยนะฮะมันเป็นภูมิปัญญาที่มีค่ามากๆเราอาจจะรู้สึกมันเป็นเรื่องล้าสมัยตกยุคแต่เมื่อเราเข้าใจมันอย่างแท้จริงและเราเอากระบวนการทางวิทยาศาสตร์หรือเทคโนโลยีเข้ามาตรวจวัดเราสามารถที่จะบอกได้เลยนะครับนะโดยเฉพาะเรื่องของถ้าวันนี้เราอุปกรณ์ครบเรามีเรื่องของการตรวจวัดด้วย
อืม
body analysis เนี่ยเราจะเห็นเรื่องของธาตุเจ้าเรือนที่ชัดเจน
ค่ะ
อืม
กระบวนการทำงานมันเป็นสรีรวิทยา
ครับ
แล้วถ้าเรารู้จักตรงนี้เราก็สามารถ balance ตัวเองได้
อ่า
ค่ะ
นะฮะด้วยกระบวนการการใช้อาหารการกินยกตัวอย่างสรุปสั้นๆถ้าใครที่เป็นธาตุไฟให้กินขมเย็นจืดดับฤทธิ์ร้อนนะฮะถ้าเกิดใครเป็นธาตุลมเนี่ยให้
ครับ
ลม
กินรสร้อนนะขิงข่านะตะไคร้นะครับน่าจะช่วยนะฮะถ้าเกิดเป็นโรคเกี่ยวกับถ้าเป็น
อ่า ครับ
ธาตุน้ำ
ธาตุน้ำที่จะบวมได้ง่ายระวังเค็มระวังนมเนยนะอะไร
ค่ะ
อ่า
อ่าอย่ามันมาก
ที่เป็นเกี่ยวกับฮอร์โมนแล้วก็
ครับ
กินเปรี้ยวนะครับถ้าเกิดก็เป็นธาตุดินระวังเรื่องของมันหวานมันแล้วก็
โอเค อ่ะครับผม
อ่า
พวกแป้งข้าวนะครับ
อ่านะฮะอ่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับโอกาสหน้าเดี๋ยวเชิญคุณหมอใหม่นะครับวันนี้นะฮะขอบคุณคุณหมอมากเลยนะครับผม
ครับยินดีครับผม
สวัสดี
อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ฮะเรากลับมาเจอกันใหม่เวลาเดิมนะฮะหกโมงตรงนี้เราทั้งสามคนแล้วก็ทีมงานลากันไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะที่อยู่อยู่ท้ายรายการนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดูได้เลยค่ะ
อ่า